สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ที่ช่องน้องอายพระบ้านนะคะพี่ วันนี้เราเจอกันเป็น EP ที่ 60 แล้วนะคะ เหมือนเดิมจ้า วันนี้หนูมีพระมานำเสนอพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ เป็นพระเหรียญทั้งหมดเลยจ้ะพี่จ๋า วันนี้มีมาทั้งหมด 24 รายการนะคะ ช่องทางการติดต่อจ้ะพี่จ๋าโทรได้ที่เบอร์ 062 710 1745 นะคะ หรือพี่ๆท่านใดสะดวกแอดไลน์นะคะได้ที่ YO010940YO นะคะ หรือพี่ๆท่านใดสะดวกแคปหน้าจอสแกน QR Code ไลน์ได้เลยนะคะพี่ อ่ะ น้องอายพระบ้าน EP ที่ 60 นะคะพี่ 300 บาททุกรายการจัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาจากพี่จ๋าเรามาเริ่มกันที่รายการที่ 1 กันเลยนะคะ ขออนุญาตซูมจ้า พี่ๆท่านใดนะคะ รับชมไม่ชัดชมไม่ทันขอรูปภาพเพิ่มเติมแอด ID Line ได้เลยนะคะ ผิดถูกประการใดขออภัยพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะ รายการที่ 1จ้ะพี่จ๋า รายการที่ 1 ค่ะ หลวงพ่อโตบางพลีใหญ่ในนะคะ รายการที่ 1 ต่อไปค่ะ รายการที่ 2 ค่ะ เหรียญหลวงปู่หมุนนะคะ อายุ 105 ปีจ้ะพี่จ๋า รายการที่ 2 นะคะ วัดบ้านจาน จังหวัดศรีสะเกษจ้ะพี่ ด้านหลังเนื้อหาตามรูปเลยนะคะ รายการที่ 2จ้ะพี่จ๋า ต่อไปค่ะ รายการที่ 3 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อลีจ้ะพี่ เหรียญหลวงพ่อลีนะคะ รายการที่ 3 พระอาจารย์ลีเจ้าอาวาสนะคะ วัดอโศการามจ้ะพี่ รายการที่ 3 นะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 4จ้ะพี่จ๋า รายการที่ 4 เหรียญหลวงปู่ศรีจ้ะพี่ เหรียญหลวงปู่ศรีนะคะ ใช่ไหมเนี่ย ใช่นะพี่เนาะ ปี 19 นะคะ วัดเขาถ้ำบุญนาคนะคะพี่ จังหวัดนครสวรรค์จ้ะพี่จ๋ารายการที่ 4 ต่อไปค่ะ รายการที่ 5จ้ะพี่ รายการที่ 5 พระเทสโสเหรอ ไม่ทราบค่ะพี่ว่าเป็นของหลวงพ่ออะไร รายการที่ 5 นะคะ ต่อไปค่ะรายการที่6จ้ะพี่จ๋า รายการที่6เหรียญ พระครู เหรียญหลวงพ่อวงค่ะวัดบ้านค่ายนะคะ เหรียญหลวงพ่อวงวัดบ้านค่ายรายการที่6จ้ะพี่จ๋า ต่อไปค่ะรายการที่7ค่ะ เหรียญหลวงพ่อ กันมั้งพี่ ผิดถูกประการใดขออภัยพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะ รายการที่7จ้ะพี่จ๋า ต่อไปค่ะรายการที่8ค่ะ เหรียญหลวงพ่อแดงค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อแดงปี2511นะคะ รายการที่8ต่อไปค่ะรายการที่9รายการที่9ค่ะพี่ พระครูวิทูลนะคะปี2470จ้ะพี่จ๋า เหรียญพระครูวิทูลปี2470นะคะรายการที่9ต่อไปค่ะรายการที่10จ้ะพี่ เหรียญหลวงพ่อปานวัดบางเหี้ยนะคะปี2483จ้ะพี่จ๋า เหรียญหลวงพ่อปานวัดบางเหี้ยนะคะ ปี2470นะคะรายการที่10จ้ะพี่ ต่อไปรายการที่11จ้ะพี่จ๋า รายการที่11นะคะ เหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารโรค่ะพี่ เหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะรายการที่11นะคะปี07จ้ะพี่จ๋ารุ่นแรกศิษย์ทอสร้างถวายนะคะวัดป่าถ้ำขามจังหวัดสกลนครจ้ะพี่ รายการที่11จ้ะพี่ ต่อไปค่ะรายการที่12เหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ เหรียญหลวงพ่อพรหม วัดช่องแคนะคะพี่อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์นะคะ รายการที่11จ้ะพี่จ๋า ต่อไปรายการที่12นะคะไม่ใช่ รายการที่13ค่ะหลวงพ่อผมเมื่อกี้รายการที่12นะคะเหรียญนี้รายการที่13เหรียญหลวงพ่อรำวัดกลางค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อรำวัดกลางนะคะปี2499นะคะพี่ รายการที่13นะคะ ด้านหลังเนื้อหาตามรูปเลยนะคะ ต่อไปค่ะรายการที่14จ้ะพี่จ๋า เหรียญอาจารย์เนืองวัดจุฬามณีนะคะ เหรียญอาจารย์เนืองวัดจุฬามณีรายการที่14จ้ะพี่จ๋าปี2511นะคะลาภผลภูลทวีจ้ะพี่ ต่อไปค่ะรายการที่15จ้ะ เหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะสุสานไตรลักษณ์ลำปางจ้ะพี่จ๋า รายการที่15เหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะปี16นะคะพี่ เหรียญสิริมงคลนะคะสุสานไตรลักษณ์ลำปางจ้ะพี่จ๋า รายการที่15นะคะ ต่อไปค่ะรายการที่16จ้ะพี่ เหรียญหลวงพ่อนายจ้ะพี่ เหรียญหลวงพ่อนายวัดบ้านแจ้งนะคะจังหวัดอยุธยา รายการที่16จ้ะ ต่อไปค่ะรายการที่17นะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจ้ะพี่จ๋า เหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะรายการที่17ค่ะพี่ ด้านหลังประมาณนี้เลย <coughs> ขออภัยค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่18จ้ะพี่ เหรียญหลวงพ่อจงนะคะ เหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะคะจังหวัดอยุธยาปี2485จ้ะพี่ ปี2485นะคะเหรียญหลวงพ่อจง รายการที่18ค่ะ ต่อไปค่ะพี่รายการที่19เหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิมนะคะอิสริโกจ้ะพี่จ๋า ปี17นะคะอายุ95ปีนะคะพี่ รายการที่19นะคะ วัดละหารไร่จังหวัดระยองจ้ะพี่จ๋า เหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิมจ้ะพี่ รายการที่ 19 นะคะ ต่อไปค่ะรายการที่ 20 เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะพี่วัดเขาบันไดอิฐนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐปี 03จ้ะพี่จ๋าอายุ 82 ปี ด้านหลังประมาณนี้เลย ต่อไปค่ะรายการที่ 21จ้ะพี่ เหรียญหลวงปู่ทวดค่ะ เหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้จ้ะพี่ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ วัดละหารไร่ รายการที่ 21 นะคะ ต่อไปค่ะรายการที่ 22 เหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบจ้ะพี่จ๋า เหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะคะ รายการที่ 22 ปี 2473จ้ะพี่ ต่อไปค่ะรายการที่ 23 นะคะ เหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้อีกหนึ่งรายการจ้ะพี่ รายการที่ 23 นะคะ ต่อไปค่ะรายการที่ 24 รายการที่ 24 พระพุทธชินราชจ้ะพี่ รายการสุดท้ายแล้วนะคะ วันนี้มีมาทั้งหมด 24 รายการจ้ะพี่จ๋า ที่ระลึกที่ได้มานมัสการเมืองพิษณุโลกนะคะ เหรียญพระพุทธชินราชนะคะพี่ อ่ะ พี่ๆท่านใดนะคะ รับชมไม่ชัดชมไม่ทันขอรูปภาพเพิ่มเติม add ID Line ได้ที่ yo010940yo นะคะ หรือพี่ๆท่านใดสะดวกโทรได้ที่เบอร์ 062-710-1745 นะคะพี่ หรือพี่ๆท่านใดสะดวกแคปหน้าจอสแกน QR Code Line ได้เลยนะคะ น้องอายพระบ้าน EP ที่ 60 300 บาททุกรายการจัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะคะ ขอขอบคุณพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ ที่รับชมจนจบคลิปนะคะ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าจ้ะพี่จ๋าสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า